ดูนะครับ ผมจะยิงปลาแบบ มือพระกาฬให้ดูนะครับเนี่ยปรากฏเห็นมาตัวหนึ่ง
ไม่
โอ๊ยชิบหายแล้ว เวลามันปักมือนี่มันจะเจ็บขนาดเดิมบ่ โอ๊ย มันอาจจะมีสองตัวก็ได้ แต่ว่ามันก็โดนนะ ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
เอาของมา
เขาบอกว่าถ้าปลากดพวกนี้มันปักใส่มือเนี่ยอู้เป็นภาษาเมืองไอ้มะ มันถ้ามันปักใส่มือเนี่ยเขาต้องยิ้วใส่ เขาต้องยิ้วใส่แผลโลเกาเนอะเนี่ยปลากดเนี่ย อันนี้คือปลากดน้ำห้วยนะเนี่ยเพิ่งดาวมาบอกจะเอาไว้ในซอกหินแล้วก็อัน
ของมาดิ
ถ่ายวิดีโอนะบ่ะ โอ้ระดับผมนี่มันตัวสุดยอดเลยเอาเก็บเหรอ ดีนะเฮ้ยดีนะเฮ้ย เดี๋ยวจะหาว่าคุยอะมะ พออ๋อ เอ้วันนั้นนี่คนเดียวอ่ะได้เต็มข้องเนี่ย
ไอ้
อันนี้เพิ่งลงอันนี้เพิ่งลงถ่ายวิดีโอเฮ้อ อ๋อ เดี๋ยวโจ้งเฮ้อ เก็บไว้ดูหนู
นี่
โอ้โห
ไอ้หน้ากากใหม่นี่
โคตรโหดอ่ะ
เตียว
สงสารเตียวเนี่ย
ถ่ายวิดีโอให้เตียวพูด
เนี่ย
เย็ด
วิละตัว
ไล่เกมดิไล่เกมดิ
ตรงระบาด
โอ้ยขี้บัตรหล่นแล้ว
ห้อนสี โอ้มึงอยู่ได้จ้องโดน
ฮะบักใครที่มันโดนอ่ะ กำดิหาถ่ายไปพุ่นมาถึงวะ
เดี๋ยวตัวไม่ใหญ่อ่ะ ถ่ายเว้ย
ทำไมตัวมันใหญ่อย่างนี้
โอ้โหโอ้โหไอ้พุบ
ไม่ไหวตัวเล็กเกิน
คือปัญหาคือถ่ายวิดีโอไอ้เกียร์ไส้แตก เฮ้ยขี้แตก
ขี้แตก
ดำละเอาละโอ้ ขอเฮ้ยไอ้เหี้ยเร็ว
ฮะ ขอลงแป๊บนึงนะ โอเค
เอาเอ้ยเอาปืนนี่มา
ลองปืนนะ
โอ้เย่ ไปไอ้มือพักการสอง
ไอ้ยินเสียงผมเนอะ
จึก
ผมพูดว่าไอ้ได้ยิน
มาแล้ว
นี่ครับมือพักการสอง มือพักการหนึ่งไปนู่นแล้ว มือพักการสองอยู่นี่อยู่
อันนึกว่ามันมีฟู
โห
อะไรวะเนี่ย
ฮ้อง เหี้ย ฮ้อน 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 เฮ้ย ฮ้องตั้งแต่เจ๊า บ่าเฮา บ่าอู้วะ
โคตรว่าวเหี้ย
เฮ้ย ไอ้มือพระกาฬสอง
โคตรว่าวเอาจริง
ตี้ตี๋นชิงอ่ะตะเกีย
ไอ้อะ
ปลา
ยศ
เว้ย เฮ้ย ผู้เร็ว มือพระกาฬเป็นนุ่ม มือพระกาฬเป็นนุ่ม นี่คือมือพระกาฬยิงไม่โดนนะครับ
นี่คือสามดิเพื่อน อ๋อ ไม่เตะ
เฮ้ย กำกำเดียว เหี้ย ห้ามมาได้ลง
เราเก็บให้หมดเลยนะ
จับไว้ไอ้สัส
หูลึกเหรอ
ฮะ
หูลึกเหรอครับ
ลึก ไม่ลึก ลึกอะ บ้าเว้ย
มันเป็นสุดยอดอยู่แล้ว อ้ายอะ เดี๋ยวรูด เดี๋ยวรูด
โห เก็บดิ
ต้องมานั่งเก็บให้คิงเนี่ยนะ
เออ ต้องเก็บ ตัวใหญ่
ถ้าลงตื้นๆ นี่ไม่ใช่ลงลึกแล้ว
หาใครลงไง ยิ่งบ่ค่าลง
แป๊บนึงครับ ผมขอโทษครับ
นี่นะครับ เราตามมาดูมือพระกาฬควายกันนะครับ เอ้ย มือพระกาฬสองแต่ควายนะครับ ไป เฮ้ย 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 หัวไม่เปียก เออ ลงไป เออ ลงแฮม ลงอีก เรามาฝึกมือพระกาฬกันนะครับ ตามไป
ฮะ
เหลียวดำ
โอ้ ตัวเล็กเอาอ่ะ
ได้หมดอะ
เออ
เอาม่วนอะ เฮ้ย ผู้ เออ ดำนี่ว่ะ
ปลาใหญ่ มันลงมาฮะน่ะ ไอ้นั่นดำ ไอ้นี่ก็ลงมาเนี่ย
ตอนนี้มือพระกาฬสองปืนหายนะครับ <laughs> เย็ด เย็ด เอาเผาว่ะ
เผาเหี้ยตัวได้เดียว
เออ ไปเก็บไป ผู้ยิงจงมันไหน อ๋อ นี่